สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่แอปหาเงินออนไลน์นะครับก็เป็นแนวเล่นเกมนะครับมีชื่อว่า Merge Crazy Ball นะครับตัวนี้เล่นถอนเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะครับ โอเคเดี๋ยวเข้าไปในส่วนของเกมนะครับ อันนี้ผมเล่นมาแล้วนะครับ ตัวนี้เชิญเพื่อนได้1บาท50สตางค์นะครับ ในส่วนของไอตัวรูปเพชรก็คือการถอนเงินนะ ตัวนี้เราล็อกอิน1วันแล้วก็สามารถถอนได้เลยนะครับ1เพชรเท่ากับ1สตางค์นะครับวันหนึ่งถอนได้2ครั้งนะครับถ้าเป็นตัว15สตางค์นะครับ เดี๋ยวผมถอนให้ดูเลยดีกว่านะ ผมมีอยู่32เพชรนะครับมันจะถอนได้2ครั้งนะครับก็คือ30เพชร โอเคในส่วนของอีกอันนึง อันนี้ก็คือ เราเล่นจะเป็นโบนัสประจำวันครับมันจะได้วันถัดไปนะก็คือถ้าเราเล่นเนี่ยเราต้องได้ 0.6 บาทนะครับต่อวันนะครับ มันถึงจะสามารถ ถอนได้ในวันถัดไปนะครับก็ตามนี้เลย อันนี้ผมได้มา31คะแนนนะครับก็กดถอนไป ก็เท่ากับ31สตางค์นะครับรวมกันเป็น61สตางค์นะสมัครใหม่เราจะได้รับไป15สตางค์นะครับก็ตามนี้เลย ในส่วนของ quest ภารกิจ อันนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าวันที่7มันจะเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับก็คือเชิญเพื่อน200คนแล้วก็ดูโฆษณา 2,000 ครั้งนะครับ เราเน้นถอนในส่วนของเพชรนะครับ ก็คือตัวนี้นะตัว อ้าวมันถอนแล้วก็หายเลยนี่หว่า งานเข้านะครับมันถอนแล้วก็หายนะสำหรับตัวนี้นะครับ ผมนึกว่าจะถอนได้เรื่อยๆนะโอเคก็ประมาณนี้ในส่วนของการเล่นเนี่ยเราสามารถกดวางได้เรื่อยๆนะครับ เนี่ยมันจะผสมกันนะครับ ตัวนี้โฆษณาขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับเท่าที่ผมลองเล่นมานะเนี่ยเรากดเพชรตรงนี้นะครับที่มันขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถรับเพชรตรงนี้นะครับแล้วก็ตัว โบนัสในวันถัดไปนะครับ แต่ว่าตัวเพชร300 บาท กว่าจะถึง300 บาทเนี่ยก็ต้องสะสมเพชร30 300 30,000 30,000ใช่ไหมประมาณ 30,000นะครับ โหค่อนข้างยากนะ แต่ว่าหลักๆน่าจะเอาตัวนี้ซะมากกว่า ก็คือโบนัสประจำวันเนี่ย คลิกให้ดูนะครับก็ตามนี้ ถ้าเราเล่นตัวนี้มันได้ 0.06 เนี่ยก็คือ6สตางค์นะครับมันจะได้สะสมในวันถัดไปนะครับแล้วก็จะถอนได้นะเดี๋ยวดูก่อนมันขึ้นมาไหมก็ตามนี้นะครับ ผมก็ได้มา15สตางค์2อันนะครับ ก็เป็น30สตางค์แล้วก็ตัวที่เล่นผ่านประจำวันนะครับ ก็ได้อีก31สตางค์รวมเป็น61สตางค์นะ ในส่วนของการเล่นเราก็กดโยนไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนเพชรเนี่ยเราดูได้2อันนะ เลือกตัวที่บินก็ได้นะครับมันจะเพิ่มได้ทั้งเพชรแล้วก็ ในตัวคะแนนที่วันถัดไปนะครับ ก็ลองดูเดี๋ยว ดูโฆษณาจบมันจะขึ้นโชว์ให้นะครับ ก็ตามนี้เลย เงินอาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ว่าสะสมได้เรื่อยๆนะ เราก็เล่นสะสมไปก่อน โอเค ก็ตามนี้นะครับ มันก็ขึ้นมา2อันนะ ตัวนี้ได้ไม่ถึง1สตางค์นะครับ 0.72 เราคลิกดูนะครับ มันก็ยังไม่ถึงนะ มันจะได้ 0.007 นะ ถ้าได้1ก็คือจะได้1สตางค์นะครับ ถ้าเราจะถอนวันถัดไปก็คือต้องได้6สตางค์นะ ถ้าเราดูโฆษณาคลิกเพจอีกรอบหนึ่งนะครับ มันจะมีโฆษณาขึ้นให้นะครับ เราก็ดูไปเรื่อย แต่ว่าโฆษณามันจะขึ้นมาโชว์เรื่อยๆนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าจะสะสมถึง 30,000 คะแนนเนี่ยผมว่ายากเหมือนกันนะ ผมนึกว่ามันจะถอนได้เรื่อยๆเหมือนกับ ตัวละคิตตี้วันไลน์นะครับ ตัวนั้นน่ะสามารถถอนได้เรื่อยๆนะครับ ในส่วนของ 15 สตางค์นะ คลิกยกเลิกไปปุ๊บ มันก็ได้เพิ่ม เราได้ 1.44 ก็เท่ากับ 1 สตางค์นะครับ ก็ตามนี้เลย มันต้องได้ 6 สตางค์นะ มันถึงจะได้โบนัสในวันถัดไปนะครับ คลังกระปุก อันนี้ก็เป็นโบนัส มันก็มี3อันนะครับ ก็คืออันที่แรกก็จะเป็นการถอนของเพชรนะครับ ส่วนที่2ก็คือการเชิญเพื่อน ก็ตัวนี้ 1 คนก็ได้เท่ากับ1บาท50สตางค์นะครับ อีกอันหนึ่งภารกิจก็เราทำไม่ได้อยู่แล้ว เท่าที่ผมดูนะ คือมันทำยากมากนะครับ อันนี้ผมดูโฆษณาไปเท่าไหร่ ดูโฆษณา 23 นี่แต่ว่าผมดูรู้สึกว่าจะเกินแล้วนะ เพราะว่ากว่าจะครบไปถึง 30 ก็ จะดูเยอะอยู่ ก็ตามนี้นะครับ ใครที่สนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะครับ ในส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ